สวัสดีครับน้องๆเนิร์ดที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเกม Bullet Angel ครับโอ้โหเราไปรับชมกันเลย Let's go โอเคมาแล้วมาพี่มาแล้วไอ้หนูมาเพื่อนวิ่งไปครับวิ่งไปเพื่อนวิ่งไปอย่าไปรออย่าไปรอมาแล้วมาแล้วเอาดิเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิโหเรียบร้อยอะไรวะเนี่ยแตกแล้วแตกหนึ่งสายพี่สายมาต่อไปเมื่อกี้เก็บได้หนึ่งนะเมื่อกี้เพื่อนเพื่อนนี่เอาระเบิดไปกินระเบิดซุปเอ้ยระเบิดไปนี่โอ้โหอุ้ยนี่อืมอืมอ่าอ่าเรียบร้อยแก้วแก้วเลยแก้วเลยเฮ้ยแก้วเลยเว้ยแก้วเลยเว้ยมาดิครับมาดิครับมาดิครับมาเลยอืมอืมอืมเสียวแล้วเสียวแล้วไอ้หนูเสียวแล้วเฮ้ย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 ขวาขวาขวาโอ้โห headshot headshot อืมมาดิครับโอ้ขึ้นไปทำอะไรข้างบนขึ้นไปทำอะไรข้างบนเฮ้ยโอ้โหเข้าหัวเต็มเต็มนี่มามาปืนลั่นเมื่อกี้ปืนลั่นเมื่อกี้ปืนลั่นมามามาเฮ้ยเพื่อนเพื่อนรอก่อนเพื่อนมาแล้วช่วยเพื่อนรอก่อนครับผมมาเลยไปช่วยโอ้โหพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วโอ้โหเอาไปกินเอาไปกินอืมเฮ้ยเฮ้ยอืมฮะอืมมาอืมเพื่อนอุ้ยเกือบไปเพื่อนเกือบโดนโดนกูยิงแล้วมาดิเห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ยเอาเอาเฮ้ยอะไรวะอะไรวะมาแล้วราชาเฮ้ยนี่มัน xshot แบบโคตรโคตรแจ่มเลยอะเอาดิเอาไปกินเอาไปกินระเบิดไปกินอ้าวโดนโดนครับโดนครับแต่ไม่แตกเอาดิเอาดิเอาดิเพื่อนแม่งระเบิดระเบิดข้ามหัวกูเพื่อนมึงเห็นไหมเนี่ยเอ๊ะปั๊บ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 เรียบร้อยแจมโบแจมโบเฮ้ยเฮ้ยแจมโบมาทำอะไรเอ้ยนี่โอ้อะไรวะมาแล้วพี่จะโชว์โหดให้ดูอ่ะนั่งนั่งหนูวู้ฮู้พวกระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้วเอ้ยโอ้ช่วยเพื่อนเลยห้าเลยห้าเพื่อนเพื่อนเอาเลยเว้ยจะจะชนะแล้วเว้ยเพื่อนเอาครับมาแล้วครับมาแล้วมามามาอยู่ไหนอยู่ในการไอ้หนู Come on baby โอ้โห Victory Yellow ชนะโอ้โหยูในแล้วโหเช็ดมาเกมต่อไปเราต้องเอาแชมป์มาฝากเพื่อนๆนั่งๆเนิร์ดทุกคนนะครับเอาระเบิดไปกินกว้างระเบิดไปแล้วนี่เอามาหาตีนเหรอเอ้ยกูหาตีนมาไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยเอาเฮ้ยรู้จักพระเอกเปล่าโอ้ยเอาเฮ้ยโอ้แตกแตกสองแตกสอง แตกสองแตกสองมาฮะอืมแตกสองแล้วแตกสองแล้ว มาดิเอ้ฮิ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 แตกสองแล้วครับมา เอ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนครับอยากกินไก่ครับอยากกินไก่ครับเฮ้ยโดดมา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 โดดโอ้โหเรียบร้อยสวยพี่สวย สวยพี่สวยโอ้โหเรียบร้อยอีกแล้วอะ แจมโบแจมโบโอ้โหแจมโบปุ๊บโอ้โหแจมโบโอ้โหได้ช่วยเพื่อน มานี่นี่กระสุนหมดกระสุนหมดเอาปืนสั้นไปก่อนนี่ เฮ้ยเป็นไงอ่ะโอ้โหเรียบร้อย บรรจุกระสุนใหม่ยิงยิงมันยิงมันโอ้โห ก็ไม่ธรรมดาครับนั่งนั้นโอ้โหเอาอีกแล้วแตกอีกแล้ว มาครับมาครับมาครับถึงเวลาที่ต้องเฉิดฉายแล้วพี่จะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ชาดูระเบิดไปเกน เอ้ยไอ้บัสซบเอ้ยต้องโดดโดดมาโดดมาทำไมโดดมาทำไมเราหืม เออเออเฮ้ยเลือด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 เอ้ยโดดมาทำไมโดดมาทำไมโดดมาทำไมต้องโดนอย่างนี้ อาจ้าโอ้ยแสบยิงกูอีกแล้ว คุณหมอครับช่วยผมด้วยครับ มามามาตอนนี้เราเราต้องออกแบงข้างหลังมันด้วย เอ้ยอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน Come on baby Oh my gosh Oh my gosh ไประเบิดไประเบิดไปกิน ได้อยู่ไม่ไม่ไม่โดนไม่โดนไม่โดน Oh my gosh Oh my god โอ้ยแม่งหลอยไอ้นี่แม่งหลอยแน่ฉลาดเดี๋ยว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 พี่ล้างแค้น แค้นนี้ต้องชำระเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูทางเลยเว้ยเพื่อนวิ่งไปเฮ้ยไม่ใช่โอ้ทีมเราทีมเรา มาดิครับมาดิครับเพื่อน เฮ้ยระเบิดหน่อยเว้ย ควงระเบิดควงระเบิดนี่เอาไปกินเอาระเบิดไปกินไอ้บัสซบเอ้ย เฮ้ย อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับผมเฮ้ยผมเจอเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โหแม่งสอยต่อยเพื่อนกูมึงบังอาจบังอาจฆ่าเพื่อนฉัน แกต้องโดน หน่อยลบหน่อยลบเฮ้ยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อน อืมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หาทางใหม่หาทางใหม่ ชิด นี่เปิดมีดเอ้ยเหลือห้าตัวโอ้ยชนะอีกแล้วอ่ะโอ้ยจะชนะอีกแล้วเอ้ยห้าตัวเพื่อนเอาหน่อยครับเอาหน่อยครับ มามาอืมเฮ้ยเลือดเหลือน้อยเลือดเหลือน้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าขอนะขอนะขอนะตัวนี้ขอนะ ขอได้ไหมขอได้ไหมขอได้ไหมโอ้โห มันขอเรา เอ้ย เอ้ย อืมบังอาจบุกถ้ำเสือเย้ชนะครับชนะครับผมโอเค ชนะแล้วนะวู้ฮู้